สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำกันเนาะว่าตลาดได้ปิดตัวลงยังไงนะครับ ในเช้าวันเสาร์นี้เนาะ นะครับ เพราะว่าวันนี้มันสำคัญนิดนึง เพราะว่าตลาดมันมีการปิดตัวลงทั้งจบแท่ง week แล้วก็จบแท่ง month ไปในตัวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ในภาพใหญ่อีกทีนึงด้วยว่าแท่ง month มันจบยังไงเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันในแท่ง month ก่อน ใน time frame month นะครับ time frame month เนาะ หลังจากที่มันได้มีการกดตัวลงทำไส้จากนั้นยกตัวขึ้นทำ all time high ใช่ไหมครับ ที่ สองเก้าห้าหกจุดหนึ่งห้าศูนย์ จากนั้นมีการใน time frame เล็กลงอ่ะมันมีการได้สร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell แต่ใน time frame month มันคือการค่อยๆ ดึงไส้กลับมาเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดแล้วมันดึงไส้กลับมาอยู่ต่ำกว่า สองพันเก้าร้อย แล้วมาปิดอยู่ต่ำกว่า สองพันเก้าร้อย ตอนนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยสำหรับมันเป็นการชนแนวต้าน สองพันเก้าร้อย ไม่สำเร็จ เห็นไหมครับ เห็นไหม เป็นการชนแนวต้าน สองพันเก้าร้อย ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นแต่ก็ยังปิดอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้า เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการปิดสำเร็จเนาะ แต่แค่ชน สองพันเก้าร้อย ไม่สำเร็จ ชนแนวต้านไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะทำใน month ใน week ในในเดือนหน้า มันมีโอกาสที่จะกดตัวลงต่อเพื่อมาทำไส้นี้ ก่อนที่มันจะยกตัวขึ้นไปใหม่ไปเก็บไส้เดิมแล้วไปทำ all time high ใหม่ก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีการยกตัวขึ้นนะครับ ยกตัวขึ้นอย่างรุนแรงก่อนนะครับ แต่ไม่ชนแนวต้าน all time high แล้วก็ไม่ชนแนวต้าน day และ เอช โฟร์ ที่มันสร้างเป็นจุดกลับตัวทิ้งไว้ จากนั้นก็กดตัวลงมาใหม่ การที่มันขึ้นอย่างเงี้ยก็คืออาจจะเป็นการขึ้นเพื่อที่จะยกตัวขึ้นไปเคลียร์เคลียร์ volume ฝั่ง sell ที่มันได้ทุบลงมาเรื่อยๆถูกไหมครับ แล้วมีคน follow sell เนาะ หรือมีคนถือ run trend sell อยู่ ก็คืออาจจะมีการยกตัวขึ้นนะครับ ยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมเนี่ยเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น แต่ไม่ชนต้านต้านใหญ่ของ Day และ เอช โฟร์ ที่เป็นต้านจุดกลับตัว จากนั้นอาจจะดึงไส้กลับกดตัวลงต่อมาชนรับแล้วลงไปข้างล่างก็ได้นะครับ แต่มันแล้วก็อย่างที่บอกภาพมันใหญ่ เราต้องดูกันเป็นหน้าๆว่ามันอ่ะมันจะค่อยๆทำอะไร มันทำไส้ตรงไหนก่อน ก็อย่างสมมุติว่าเปิดมา สามสี่ วันแรกหรือเปิดมาสัปดาห์แรกเราดูแล้วว่ามันทำไส้ตรงไหน เดี๋ยวมันอาจจะดึงกลับหรือไม่ หรือมันอาจจะดันต่อก่อน แล้วค่อยไปดึงกลับก่อนจบมันอ่า เห็นไหมเราเราดูอย่างนี้ได้สำหรับมัน เพราะฉะนั้นเราก็รอเล่นเป็นหน้าๆเอาดีกว่าเนาะ มันก็อย่างที่บอกคือง่าย ๆ ก็คือมันชนแนวต้าน สองพันเก้าร้อย ไม่สำเร็จ ถูกไหมอ่า เพราะว่ามันคือการมันมีการดึงอ่าปิด position ดึงไส้กลับมาด้วย ก่อนที่มันจะจบมันนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องค่อยมาวิเคราะห์กันว่ามันอาจจะลงได้ถึงไหนขึ้นได้ถึงไหนเนาะ แล้วใน time frame week time frame week นะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวอีกเอ่อเพิ่มเติมอีกนิดนึง time frame month เนี่ยหลังจากที่มันได้ปิดแท่งลงแล้วถูกไหมครับ time frame month ตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าตอนแรกมันจะเป็นแค่แนวแนวรับ week กับ day ใช่ไหมตอนนี้พอ time frame month ปิดลงแล้ว ตอนนี้กลายเป็นแนวรับ month ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเปิดแท่งใหม่มาเนี่ย ถ้ามันมีการยกตัวขึ้นทำไส้แล้วมันดึงดึงดึงกลับแล้วลงมาเป็นแท่งแดงนะ ดึงลงมาเป็นแท่งแดงนะ แล้วสุดท้ายมันมาชนรับนี้นะ รู้ไว้เลยนะครับ รับนี้จะเป็นรับที่ทำให้กราฟ break break ลงได้อีกหลายพันจุด นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกไว้เลย เพราะเนี่ยคือแนวรับสำคัญแล้วเห็นไหมสำคัญมากสาม time frame ทับซ้อนกันเลย เนาะเผลอๆไปหาใน เอช โฟร์ ก็ยังมี เอช วัน ก็มี เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่คนรอ buy กัน มากๆ เผลอๆเกือบทั้งโลกนะครับ เพราะเป็นแนวรับมันเลยแนวรับสำคัญ นะครับ แล้วใน time frame week ล่ะ time frame week ทำอะไร time frame week นะครับ time frame week ได้มีการกดตัวลงในสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่มันจะจบแท่งเห็นไหม มันคือการดึงไส้กลับใช่ไหมครับ แต่ week คือการยกตัวขึ้นทำ all time high ใหม่อีกรอบ เห็นไหมทำ high ไส้ all time high จากนั้นดึงไส้กลับกดตัวลงเป็นแท่งแดง แล้วมาชนแนวตะแนวรับ สองพันเก้าร้อย สำเร็จ เห็นไหมสำหรับ week แนวรับของมันเองที่บินขึ้นไปสำเร็จ แล้วก็แนวรับอีกอันหนึ่งที่มันบินขึ้นไปสำเร็จ เพราะฉะนั้นแนวรับ week มาชนสำเร็จมา สาม แนวรับแล้ว แต่ไม่สามารถปิดสำเร็จได้ เพราะยังติดไส้ของแท่งก่อนหน้าขวางอยู่ เห็นไหมครับ การชนสำเร็จกับสร้างจุดกลับตัวเอ่อสร้างจุดกลับตัวเอ่อการชนสำเร็จ นะครับ มันคือการชนแนวรับแนวต้านสำเร็จหรือไม่สำเร็จเฉยๆนะครับสำเร็จสำเร็จแล้วสมบูรณ์เนี่ยมันไม่ใช่การชนแนวรับหรือแนวต้านสำเร็จแล้วสมบูรณ์คือการสร้างจุดกลับตัวนะครับ การใช้สำเร็จและสมบูรณ์คือการที่สร้างจุดกลับตัวอย่างเช่นอย่างนี้ อย่างนี้คือการสร้าง price action กลับตัวหรือจุดกลับตัวไม่สำเร็จนะครับ การที่สร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จ คือการที่มันมีไส้มาขวางนะครับ พอดีเห็นคนมาถามเนาะคือการที่มันมีไส้มาขวาง เนาะคือการสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จ แต่สมบูรณ์ด้วยการที่กดตัวลงมาชนรับ แล้วสามารถปิดอยู่ต่ำกว่ารับได้ อันนี้คือสำเร็จ ไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์กรณีแบบนี้ แต่ถ้าจะให้มันเป็นแบบสำเร็จและสมบูรณ์มันก็เป็นกรณีอย่าง อย่างอ่า อ่าอย่างสมมติว่าผมหาให้ดูอ่าเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยคือสำเร็จและสมบูรณ์ เดี๋ยวนะ อ่าแบบเนี้ยแบบเนี้ยถือว่าเป็นสำเร็จและสมบูรณ์เห็นไหมครับตรงนี้ มีไส้มาขวางไหมไม่มีเนาะจริงแล้วเนี่ยเห็นไหมพอมันไม่มีไส้มาขวางมันกดตัวลงมาเห็นไหม เลยรับ เลยรับถูกไหมผ่านไส้ทำโลแต่ไม่ถึงอีกรับ แล้วปิดปิดแท่งเทียน อยู่ต่ำกว่าแนวเอ่ออยู่ต่ำกว่าไส้ พร้อมกับสร้าง price action กลับตัว เพราะฉะนั้นพอมันปิดต่ำกว่าไส้มันคือการสร้าง price action กลับตัวสำเร็จ แล้วสมบูรณ์ด้วยการที่มันยกตัวขึ้นไปชนต้าน แล้วมันปิดอยู่เหนือต้านได้ เห็นไหมครับ แล้วพอมันปิดอยู่เหนือต้านได้ถูกไหมครับ พอมันเอ่อเลยรับเห็นไหมเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ไม่ถึงอีกรับ สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ถูกไหมยกตัวขึ้นชนต้านแล้วชนสำเร็จด้วย พอเปิดแท่งใหม่มาย่อตัวลงไม่ถึงแนวรับเราจะ buy เห็นไหมครับ หลักการมันมีประมาณนี้เนาะ นะครับ แต่ถ้ามันไม่สำเร็จก็คือเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยคือการสร้างไม่สำเร็จ เป็นการคาดการณ์ว่ากดตัวลงมาเคลียร์สุดท้ายมันก็กลับขึ้นไปจริง ๆ เห็นไหมครับเห็นไหมพอมันสร้างไม่สำเร็จส่วนใหญ่มันคือการกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์เพราะฉะนั้น week ก็เหมือนกัน week ตอนนี้คือการสร้าง price action กลับตัวไม่สำเร็จ แต่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นการที่มันไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์คาดว่าคาดไว้เลยว่ามันมีสิทธิ์ที่จะยกกลับ ยกตัวขึ้นไปอีกเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นในกรณีอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปติดถ้าเราจะเล่นไม้ sell เราก็ต้องรู้ไว้ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวกลับขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง sell ด้วยระมัดระวังเพราะว่า price action ฝั่ง buy ยังแข็งแรงอยู่ เนาะแต่ถ้าจะให้มันเปลี่ยนเทรนด์เป็นฝั่ง sell แบบแบบจริงๆ ชัวร์ๆคืออย่างน้อยสุดเปิดแท่งใหม่มานะครับเปิดแท่งใหม่มาของ week อาจจะมีการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ถึงไส้นี้ก็ได้ หรือยกตัวขึ้นไปอีกถูกไหมอาจจะมีการยกตัวขึ้นไปอีกเคลียร์แต่ไม่ถึงแนวต้านจากนั้นดึงไส้กลับกดตัวลงต่อ แล้วกดตัวลงมาชน สองพันแปดร้อย ล่อ buy เสร็จปุ๊บทุบต่อ แล้วจากนั้นถ้าทุบแล้วแล้วจบ week ด้วยการที่แทบจะไม่ดึงกลับเลย แล้วปิดอยู่ต่ำกว่า สองพันแปดร้อย แปลว่าเทรนด์เปลี่ยนเป็นฝั่ง sell แล้ว ถ้าเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเคลียร์เราก็แค่ sell ถูกไหมก็อย่างเช่นอย่างนี้เหมือนกัน อย่างเช่นอย่างเงี้ยคือไม่ต้อง สองพันแปดร้อย เราไม่ต้องเราไม่ต้องไปเล่นแบบแบบเป็นเทรนด์แบบเอ่อเราไม่ต้องไปรอให้มันเป็นเทรนด์ชัดเจนบางครั้ง เราเล่นตามหน้าใช่ไหมตอนนี้มันชน สองพันเก้าร้อยสำเร็จละชนแนวรับของมันเองสองแนวรับสำเร็จแล้วถูกไหมครับ ถ้ามันมีการเปิดแท่งใหม่มาสัปดาห์หน้ายกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ถึงต้านเราก็แค่ sell เพราะถ้าท้ายที่สุดแล้วมันไปชนต้านเราก็รู้ว่าเราโดนละ หาทาง cut หาทางแก้ปัญหาซะถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยมันยังเป็นเทรนขาลงอยู่ถึงมันจะสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จ แต่สมบูรณ์แล้วถูกไหมมันมันอาจจะต้องการที่จะกดตัวลงเพื่อกดดันฝั่ง buy ต่อก็ได้ แล้วในขณะที่กดดันฝั่ง buy ต่อก็คือมันกดตัวลงมาชนรับให้ล่อให้คน buy ให้คน buy แล้วก็ลากลงมาเรื่อยๆ จนคน buy เสียหายกันทั้งโลกก่อน มันทำให้คน buy เสียหายกันทั้งโลกแล้วแล้วไม่กล้าที่จะเล่น buy หลังจากนั้นพอคนกลัวที่จะเล่น buy ปุ๊บเริ่มเปลี่ยนไปเล่นหน้า sell กราฟก็จะเริ่มกลับตัวขึ้นไปนึกภาพออกใช่ไหมครับ เห็นไหมกราฟก็จะเริ่มกลับตัวขึ้นไป แล้วในขณะที่มันกลับตัวขึ้นไปมันก็สร้างแนวต้านไว้เหมือนกันให้คน sell อีก ยกตัวขึ้นพอชนต้านคนก็ sell ชนต้านคนก็ sell ชนต้านคนก็ sell จนท้ายที่สุดแล้วไปชนต้านสุดท้ายคนก็ยัง sell อยู่แล้วกราฟก็จะเบรกไป เห็นไหมครับกราฟมันทำพฤติกรรมซ้ำๆแต่แค่เราโดนมันหลอกไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนเดิม เรามีความกลัว มีความกลัวที่ว่าเวลาถึงเวลาที่มันควร buy จริงๆเราไม่กล้า buy ถึงเวลาที่มันควร sell จริงๆเราไม่กล้า sell แต่เราดันไป follow sell ไป follow buy ถูกไหมตอนที่มันลงอย่างหนักเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยกดตัวลงมาเห็นไหมไม่ถึงรับเห็นไหมกดตัวลงมาเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับ ตอนที่เราควร buy เนี่ยเห็นไหมเราไม่กล้า buy เราดันไป sell เพราะเราเชื่อว่ามันจะลงต่อเพราะมันทุบหนักแล้วแล้วเราก็ติดเห็นไหมติดปลายไส้เนี่ยเห็นไหมครับมันล่อให้คนเนี่ยครับเนี่ยครับง่ายๆเลยนะมันกดตัวลงล่อให้คน buy ล่อให้คน buy แล้วมันลากคน buy ลงพอคน buy เอส แอล คน buy cut แล้วคน buy เฮ้ยยังไงก็ต้องลงต่อแน่เลยคน buy เปลี่ยนไปเล่น sell ปุ๊บมันดึงไส้กลับ คน buy ไอคนที่ sell อยู่ติดอยู่ข้างล่าง เห็นไหมคนที่ buy ติดอยู่ข้างบน พฤติกรรมแบบนี้กราฟมันทำแบบเดิมมาตลอดเลยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ก็ยังทำแบบนี้เลยล่อให้คน buy ล่อให้คน buy เสร็จปุ๊บพอคน follow buy เยอะๆพอเสร็จปุ๊บกดตัวลงมา มันไม่ใช่แค่คน buy ที่ปลายไส้ถูกไหมตอนมันกดตัวลงมาคนก็จะรอ buy ที่แนวรับหนึ่งแนวรับสองแนวรับสามแนวรับสี่เนี่ยแนวรับนี้ก็รับเห็นไหมแนวรับเล็กลงใน time frame เล็กมันก็ buy อยู่แล้ว แล้วมาถึงแนวรับใน time frame week ก็ buy กดตัวลงมาหารับนี้ก็ buy รับนี้ก็ buy รับนี้ก็ buy สุดท้ายคุณติดเป็นสิบไม้ แล้วพอมันลากลงให้คุณแตก ให้คุณพอร์ตล้าง แล้วลากลงให้คุณพอร์ตล้างไม่พอหรือคุณยอม cut แล้วแล้วคุณเติมเงินใหม่เฮ้ยมันลงขนาดนี้ต้องเปลี่ยนไปเล่น sell ทีนี้แหละพอคุณเริ่ม follow sell คุณกลัวแล้วคุณไป follow sell คุณไม่กล้าไป buy ในจุดที่มันควร buy คุณไป follow sell เสร็จปุ๊บ มันดึงไส้กลับเปิดแท่งใหม่มา มันให้มันมันไม่ให้โอกาสคุณกลับไปแก้ไม้ sell เลย เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องไม้ sell คุณไม่เคยโดนแก้เลย เห็นไหมครับ สุดท้ายคุณก็ต้องมา cut ไม้ sell อีก เห็นไหมในจุดที่มันควร buy คนไป follow sell ในจุดที่มันควร sell คนดักดันไป follow buy หรือไม่คนก็ไม่ยอมที่จะรอให้มันย่อก่อนหรือให้มันทุบลงมาก่อนแล้วค่อยไปหาไม้ buy เห็นไหมครับ สิ่งที่มันมันทำอยู่ตลอดกราฟมันทำซ้ำๆนะครับ มันทำพฤติกรรมเดิมซ้ำๆเราแค่ต้องดูให้ออกเห็นไหมครับ ตอนที่มันยกตัวขึ้นไปมีคน follow buy แล้วมันทุบตัวลงมามีคน buy ที่ทุบแนวรับที่มันไล่ลงมา พอมันกดตัวลงมามีคน follow sell เพราะกลัวละหรือไม่ก็ต้อง hedge sell เพราะบาติด buy อยู่ข้างบนอย่างหนัก มีคน follow sell มีคน hedge sell เสร็จปุ๊บ พอเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นชนต้านไปเรื่อยๆ คนก็ไล่ sell ที่แนวต้านไล่ไปเรื่อยๆ sell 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 จนเป็นสิบไม้ร่วมเป็นสิบไม้บางคน สุดท้ายตอนมันขึ้นไป คุณไม่ได้ไม้ buy ขึ้นไป คุณได้ไม้ sell ไอตอนมันขึ้นไป คุณได้ไม้ sell ตอนมันขึ้นไป คุณก็ติดไม้ sell ตอนมันลงมาคุณไปติดไม้ buy อยู่ข้างบน ถูกไหมครับ เพราะคุณไป sell ในจุดที่มันไม่ควร sell ไอ้คุณไป sell ในจุดที่มันไม่ควร sell ที่สุดคือการ follow sell แล้วคุณไป buy ในจุดที่มันไม่ควร buy ที่สุดคือการ follow buy เห็นไหมพอมันจะขึ้นอ่ะ ต่อให้มันจะขึ้นเห็นไหมสุดท้ายมันมีการกดตัวลงมาเคลียร์ buy อีกรอบ พอคน buy ก็ถูกกดดันให้ cut อีกรอบก็หลอนหลอนเสร็จปุ๊บเริ่มเปลี่ยนมาเล่น sell ใหม่ก็โดนดึงกลับอีก เห็นไหมครับ พฤติกรรมกราฟมันเดิมๆ อย่างเช่นในแท่งนี้มันก็จะทำเหมือนเดิม ยังไงผมก็ยังมองว่ามันเป็นเทรนด์ฝั่ง buy แต่แค่ตอนเนี้ยมันอาจจะเปลี่ยนเทรนด์ระยะสั้นเพื่อที่จะกดดันฝั่ง buy เคลียร์ฝั่ง buy ให้หมด กดตัวลงล่อ buy แล้วก็ลากให้ buy แตก กดตัวลงล่อ buy แล้วลากให้ buy แตก แล้วถ้ามันกดตัวลงมาหา สองพันแปดร้อย อีก กดตัวลงมาหาแนวรับนี้ก็คือกดตัวลงมาหาสองแนวรับนี้เมื่อไหร่ มันก็เบรกลงมาแรงๆให้ buy ลากถูกลากให้แตกก่อน จากนั้นค่อยสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นไปใหม่หรือดึงไส้กลับในแท่งนั้นๆเลย แล้วคนก็จะไปติด sell เพราะว่ายังก็จะเริ่มคิดแล้วว่า เอ้ย ถ้าลงขนาดนี้ต้อง sell แล้วล่ะ เห็นไหม follow sell ไหม follow sell เสร็จปุ๊บคนก็จะเริ่มติด sell แล้วทีเนี้ยมันก็ลากกลับขึ้นไปดึงไส้กลับดึงไส้กลับคุณก็ไล่ sell ที่แนวต้านใน time frame เล็กเห็นไหม แล้วคนส่วนใหญ่ยิ่งเล่น เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า ก็จะยิ่งยิ่ง sell ไปเรื่อยๆถูกไหมครับ sell ชนแนวต้าน sell ชนแนวต้าน sell ชนแนวต้าน sell จนท้ายที่สุดแล้วกราฟมันกดตัวลงมาทำ low สร้างสร้าง low ของกรอบสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ ตรงนี้คือ high ของกรอบสามเหลี่ยม คนก็จะมาติด sell ที่กรอบสามเหลี่ยมล่าง แทนที่จะไป sell จากกรอบสามเหลี่ยมบนปุ๊บตอนมันดึงไส้กลับไปลงวิ่งที่ตรงกลางเพื่อกดดันให้ทั้ง buy ทั้ง sell ให้ cut คุณก็ต้องยอม cut ตอนคุณติด buy อยู่ข้างบน แล้วพอคุณมาติด sell อยู่ข้างล่าง แล้วพอมันขึ้นไปที่ตรงกลาง แล้วมันกดดันด้วยการ sideway อยู่ที่ตรงกลางไม่ยอมกลับไปให้คุณปิดไม้เลย สุดท้ายคุณต้อง cut ทั้งสองฝั่ง หรือไม่ก็ต้องเติมเงินช่วยเพื่อ cut เห็นไหมครับ เห็นไหมมันกดดันแบบนี้มาเรื่อยๆ เดี๋ยวไม่เชื่อรอดูได้เลยนะครับ อาจจะมีการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ถูกไหมตอนนี้มันมีคน follow sell แล้ว แล้วก็มีคน sell ที่นี่เห็นไหมปลายไส้ เปิดแท่งใหม่มาจะมีการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้านไม่ให้คนได้ไม้ sell เพิ่ม แล้วเปิดแท่งแล้วก็กดตัวลงมาทุบลงมาต่อก็ได้ หรือมันอาจจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้เลยก็ได้ คือสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ยกตัวขึ้นชนต้าน ซึ่งมันจะสร้างยังไงเราต้องมาดูว่ามันจะมีการทำไส้ไหม ถ้ามันมีการกดตัวลงทำไส้เล็กน้อยแล้วยกตัวขึ้นไปแล้วท้ายที่สุดแล้วมันไปชนต้าน รู้ไว้เลยมันคือการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy เพราะว่ามันก็ทำไส้ทิ้งไว้แล้ว อาจจะไม่กลับกลับลงมาเพื่อมาทำไส้แล้ว แต่ถ้ามันไม่มีการทำไส้นะครับ มันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell รู้ไว้เลยนะคะนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะต้องมีการกดตัวลงมาเพื่อมาทำไส้ ถูกไหมมันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เสร็จปุ๊บมันจะต้องกดตัวลงมาเพื่อมาทำไส้แล้วเบรกลงมาล่อ buy ลงมาอีก เพื่อที่จะให้คน buy แล้วก็ลาก ถูกไหมครับ ให้คน buy แล้วก็ลากคน buy ให้คน buy แล้วก็ลากคน buy แต่ยกตัวขึ้นเคลียร์ sell ก่อน เพราะว่ามันมีคนถือ sell มาแน่นอน เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องการให้คน sell ได้กำไรมันก็ต้องยกตัวขึ้นเคลียร์ sell แล้วค่อยกดตัวลง ถูกไหมครับเนาะอันนี้คือพฤติกรรมที่กราฟมันจะทำซ้ำๆขอให้พยายามดูไว้นะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างเนาะแต่ถามว่า week เนี่ยตอนนี้ week มันก็ทำกรอบสามเหลี่ยมไว้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูเนี่ยเราดูได้อ่าเดี๋ยวผมจะตีคร่าวๆให้ดูกรอบสามเหลี่ยมของ week อ่า week สมมุติว่าอ่าตีตรงตรงนี้ กรอบสามเหลี่ยมนะครับ week นะผมจะตีให้คร่าวๆเลย ให้คุณพอเข้าใจว่าเนี่ยคือกรอบสามเหลี่ยมของ week ที่มันมีสิทธิ์ที่มันทำนะครับอ่า trend line เนาะเราตี trend line ไส้นี้ไส้นี้เป็นไส้ที่มันยังไม่ได้มันยังเคลียร์ไม่ถึงแต่เห็นไหมกดตัวลงมาเกือบถึงไส้แล้วเห็นไหมสุดท้ายมันจะต้องมาเคลียร์ไส้เห็นไหมครับผมเคยบอกไว้แล้วอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตีให้ดูก่อนนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้วิ่งมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ไส้ week ตรงนี้ไส้ high เลยไส้ all time high เลยปุ๊บแล้วเราก็ตีนะครับอ่าแล้วเราก็ลบไอตัววัดเห็นไหมครับ กรอบสามเหลี่ยมไหมแบบนี้ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นกรอบสามเหลี่ยมอย่างนี้ มันอาจจะสัปดาห์หน้ามันอาจจะไม่ลงต่อก่อนก็ได้ เห็นไหมมันอาจจะ sideway ยกตัวขึ้นล่อให้คน follow buy เสร็จปุ๊บก็ดึงไส้กลับมาวิ่งตรงกลาง กดตัวลงล่อให้คน follow sell เสร็จปุ๊บวิ่งกลับมาที่ตรงกลาง เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่กราฟมันจะทำเนี่ยดูไว้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างของสามเหลี่ยม เห็นไหมเพราะว่ามันยังยังไงมันก็จะต้องไปเคลียร์ไส้ที่มันไม่เคยเคลียร์เห็นไหมครับ ผมบอกไว้เสมอ ว่ามันไม่เคลียร์ในแท่งใดมันก็ต้องเคลียร์ในแท่งหนึ่งแต่แค่ week มันอาจจะนานหน่อยเห็นไหมครับ เพราะว่ามันวิ่งขึ้นไปอีกตั้งสามแท่งก่อนที่มันจะเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาเคลียร์อาจจะยังไม่ถึงไส้แต่ก็เกือบแล้วเห็นไหมครับ มันจะต้องมีการกดตัวลงมาเคลียร์เพราะตลาดมันคือการ matching order ถูกไหมครับ มันจะต้องมีการมาเก็บไส้ถูกไหมเห็นไหม เนี่ยนี่คือพฤติกรรมที่กราฟมันทำซ้ำๆเห็นไหมสร้างกรอบสามเหลี่ยมสุดท้ายวิ่ง แล้วก็อาจจะเปิดแท่งใหม่มาเนี่ยยกตัวขึ้นทำไส้แล้วก็ทุบต่อแล้วมาสร้างกรอบสามเหลี่ยมใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้แต่ตอนนี้นี่คือกรอบ sideway ของ week เพราะฉะนั้นดูไว้นะครับเนาะ เนี่ยผมก็จะตีไว้ค้างไว้อย่างเงี้ยแหละครับให้ดูว่ามันจะวิ่งในกรอบไหมหรือมันจะเบรกลง นะครับ มันอาจจะต้องการที่จะกดดันให้คน buy ข้างบนคน sell ข้างล่าง cut ก่อนแล้วมันค่อยเบรกมันอาจจะไม่วิ่งแคบลงเรื่อยๆมันอาจจะแค่กดดันเมื่อไหร่ที่มีคน cut มันจะเบรกเลย นะครับ สำหรับ week ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ผมค่อยมาหาจุดเข้าออกออเดอร์ที่ดีให้อีกทีหนึ่งว่ามันจะเล่นยังไง อย่าง day ก็เหมือนก็ชนมาทุกแนวรับสำเร็จนะครับถือว่า day ชนมาแนวรับของเองสำเร็จเห็นไหมยกตัวขึ้นเคลียร์ทุบต่อพอชนแนวรับ สองพันเก้าร้อย สำเร็จยกตัวขึ้นเคลียร์ก็ทุบต่อเห็นไหมครับชนแนวรับ สองพันเก้าร้อย กับแนวรับจุดกลับตัวตรงนี้สำเร็จเห็นไหมยกตัวขึ้นเคลียร์ก็ทุบต่อ จนท้ายที่สุดแล้วกดตัวลงมาชนแนวรับเนี่ยถือว่าชนสำเร็จเห็นไหมชนแนวรับนี้ล่อ buy ต่อล่อ buy ต่อแล้วก็เบรกลงมาใช่ไหมครับแล้วมาชนแนวรับนี้อีกแนวรับหนึ่งที่เป็นแนวรับ day ก็ถือว่าเป็นจุดบินไม่ได้สำคัญมากแต่ก็ถือว่าเป็นแนวรับ แล้วก็ลากเห็นไหมพอมีคน buy มันก็ต้องลากลงต่อถูกไหมครับแล้วมาเด้งที่ไส้นี้ จากนั้นดึงไส้กลับชนแนวรับนี้ไม่สำเร็จชนแนวรับ day และ เอช โฟร์ ตรงนี้ไม่สำเร็จเห็นไหมครับ แต่ชนแนวรับ week กับ day ตรงนี้สำเร็จ เพราะฉะนั้นกราฟเปิดแท่งใหม่มาเนี่ยมันอาจจะมีการยกตัวขึ้นทำไส้มาถึงไส้นี้แล้วค่อยทุบต่อก็ได้ หรืออาจจะไม่ยกตัวขึ้นทำไส้อาจจะสร้าง position กลับตัวฝั่ง buy แถวๆนี้เลยก็ได้ นะครับสำหรับ day มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นอย่างนี้ เนาะมันอาจจะมีการสร้าง position กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้แล้วยกตัวขึ้นชนต้านเบรกไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นการปรับฐานราคาเห็นไหมครับเป็นการปรับฐานราคาเนาะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแนวรับที่มันสร้างมันก็สร้างไว้ล่อ buy เนี่ยแหละล่อ buy ชนลงมาล่อ buy break ลงมาเห็นไหมคน buy ก็ cut หรือไม่ก็ต้องมา hedge sell นะครับจากนั้นก็ดึงไส้กลับทีนี้เราก็ต้องดูว่าเปิดแท่งใหม่มามันจะทำยังไงจะยกตัวขึ้นทำไส้ก่อนไหม นะถ้ามีการเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้แล้วกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงเบรกลงมาต่อแล้วทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นว่ามันจะกดตัวลงมาชนแนวรับนี้สำเร็จไหมแนวรับเนี่ยแนวรับที่มันชนไม่สำเร็จเราก็ต้องมาดูว่า ในแท่ง day ในสัปดาห์หน้ามันจะมีการชนแนวรับนี้สำเร็จไหมนี่สำเร็จไหม นะครับ แต่อย่างน้อยสุดมันชนรับนี้สำเร็จแล้วถ้าเปิดแท่งใหม่มาอย่างน้อยสุดถ้ายกตัวขึ้นทำไส้เราก็ลองหาไม้ sell สักไม้หนึ่ง ถ้ามันกดตัวลงต่อเราก็ต้องมาดูว่าอ่ามันจะกดตัวลงมาถึงถึงไส้นี้ถึงไส้นี้แต่ไม่ยอมถึงรับนี้ไม่ยอมชนรับนี้เราก็ค่อยปิดไม้ sell แต่ถ้ามันกดตัวลงมาชนรับนี้แล้วเราก็ต้องมาดูว่าไส้นี้ ถูกไหมอาจจะต้องยอมมาปิดไม้ sell ที่ไส้นี้เพราะว่าถ้ามันไม่ต้องการที่จะลงต่อมันก็ต้องไม่มาชน สองพันแปดร้อย แล้วก็แนวรับตรงนี้เพราะถ้ามันชนแล้วมันต้องทุบต่อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณถือไม้ sell แล้วคุณอยากได้คำโตคุณก็ต้องยอมรอเอ่อยอมที่จะรอว่ามันจะมาทุบมันจะชนไหมเพราะถ้าท้ายที่สุดแล้วมันยึกยักมามันไม่ยอมชนแล้วมันดึงไส้กลับคุณก็ต้องไปหาจังหาจังหวะปิดแล้วปิดเก็บกำไรแล้วไม้ sell คุณนะครับ เนาะก็ประมาณนี้สำหรับ day เพราะแต่ที่ผ่านมาอย่างที่บอกในเมื่อ day มันสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell ไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์มันคือการกดตัวลงมาเคลียร์อย่างหนักกดดันฝั่ง buy อย่างหนักรู้ไว้เสมอ เพราะ week ก็สร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์เห็นไหมคือการ ลงมาเนี่ยเห็นไหมมันสร้าง price action ให้เห็นว่ามันยังไม่ต้องการที่จะกลับตัวเป็นฝั่ง sell จริงๆขนาดนั้น เพราะฉะนั้นพอมันกดตัวลงเคลียร์อย่างเงี้ยเราควรหาไม้ buy ที่ดี ถ้าเราจะเล่น sell ก็ต้องเล่น sell ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เนาะเล่นอย่างระมัดระวังเสมอ ไม้ทุกไม้ต้องดี ไม่ดีที่สุดแต่ต้องดีดีกว่า ดีกว่าที่เคยทำมานะครับ ไม้ทุกไม้ต้องดีกว่าที่เคยทำมานะครับสำหรับ day ก็ไม่มีอะไรมากก็อย่างที่บอกก็คือชนแนวรับนี้สำเร็จ แต่แค่ชนแนวรับนี้ไม่สำเร็จ ทีนี้พอมันชนแนวรับนี้ไม่สำเร็จเราก็รอดูว่าอ่าเปิดแท่งใหม่มา ถ้ามันยกตัวขึ้นทำไส้ก่อน เราก็ลอง sell ดูถูกไหมถ้ามันไม่ทำไส้ข้างล่างนะครับ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้บนเราก็ sell ดู ถ้าสุดท้ายสุดแล้วมันวิ่งลงมาเพื่อมาเก็บไส้ตัวเอง แล้วกดตัวลงมาต่อ เราก็ค่อยมาดูว่าเราจะเก็บกำไรไม้ sell ที่ตรงไหน แต่ที่แน่ๆมันได้อยู่แล้วล่ะพันสองพันจุดนะครับ เพราะผมเล่นให้มันหาออเดอร์ที่ดี เพื่อที่จะเก็บกำไรได้คำโต แล้วจะได้ไม่ต้องเทรดบ่อยๆนะครับ เพราะการเทรดบ่อยๆคือการ สร้างความเสี่ยงให้ตัวเองนะครับ เนาะ ส่วน time frame เอช โฟร์ นะครับ หลังจากที่มันได้ทุบลงมาอย่างหนัก เนาะ ก็คือการที่มันกดตัวลงมาแล้วมันชนทุกแนวรับมาสำเร็จถูกไหมครับ ใน day ชนไม่สำเร็จใช่ไหม แต่ เอช โฟร์ มันชนชนสำเร็จอะสิแต่ เอช โฟร์ ชนชนสำเร็จเสร็จปุ๊บ ตอนนี้มีการยกตัวขึ้น ชนต้านหนึ่งต้านสำเร็จ แต่ไม่ไปชนอีกต้านหนึ่งคาดว่าเป็นการแค่ยกตัวขึ้นนะครับ เลยต้านผ่านไส้ ทำ high ทำ high ก็คืออะไรครับทำ high ก่อนที่มันจะถึงอีกต้านหนึ่งไงครับ ทำ high ก็คือทะลุทุกไส้ก่อนที่มันจะถึงอีกต้านหนึ่งนะครับ เลยต้านผ่านไส้เห็นไหมดูนี่นะ เลยต้านผ่านไส้เนี่ยนี่ก็ไส้ใช่ไหมครับทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน เห็นไหมครับทำ high ก็คือทะลุทุกไส้แล้วไม่มีไส้ไหนแล้วขวางอยู่เห็นไหมเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน จากนั้นทีนี้เราต้องดูว่า เอช โฟร์ จะจะเปิดแท่งใหม่มานะครับ ยกตัวขึ้นทำไส้แล้วสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ยกกดตัวลงชนรับไหม เห็นไหม อ่าทีนี้เราก็ต้องมาดูเห็นไหม เห็นไหมเลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน แล้วถ้าเปิดแท่งใหม่มาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงชนรับ พอเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้น ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วใช่ไหมเราจะ sell เห็นไหมเราเล่นประมาณนี้ได้นะครับ เนาะ เราก็ต้องดูให้ออกนะครับว่ามันเล่นยังไง อย่างตอนเนี้ย อย่างตอนนี้ เอช โฟร์ มันก็เป็นเทรนฝั่ง buy ใช่ไหมเรามองเรามอง เอช โฟร์ สั้นๆคือเทรนฝั่ง buy เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงเรา long buy ได้ ถูกไหมครับ เห็นไหมแต่ถ้ามันชนรับเราก็รู้ว่าอ่ามันชนรับแล้วมันต้องการลงต่อ ทีนี้พอมันลงพอมันชนรับเสร็จปุ๊บมันต้องการลงต่อพอมันลงไปเสร็จปุ๊บถ้ามันมีการชนรับนี้สำเร็จปุ๊บเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านผมก็ค่อยหาไม้ sell อีก ถูกไหมครับเราเล่นกันเป็นหน้าหน้าซึ่ง เอช โฟร์ เป็นแท่งที่ปลอดภัยที่สุด เนาะที่จะเล่นในตอนนี้ day ปลอดภัยกว่าแต่ day มันเล่นได้แค่วันต่อวันแต่ เอช โฟร์ มันสามารถเล่นได้ทั้งวัน แต่ถ้าเป็นไปได้ควรเล่นแค่วันละไม้นะครับไม่เกิน สองสาม ไม้ เพื่อที่จะลดความเสี่ยง เนาะได้กำไรแล้วหยุดนะครับได้กำไรไปเลี้ยงชีพแล้วหยุดนะครับอย่าเล่นเยอะอย่าเล่นพร่ำเพรื่อนะครับไม่งั้นจากได้จะกลายเป็นเสียเนาะ นะครับ สำหรับ เอช โฟร์ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากก็อย่างที่บอกก็คือชนแนวรับบรรทุกแนวรับสำเร็จแล้วตอนนี้คาดว่าเป็นการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เฉยๆด้วยการที่ยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน อาจจะมีการเปิดแท่งใหม่มาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell แล้วกดตัวลงชนรับ พอเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน เราก็ค่อยหาไม้ sell ในสัปดาห์หน้า นะครับ ส่วนวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตามฝากให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ผมก็จะมีสาระดีๆอย่างนี้มาให้ทุกวัน เนาะ ไปเรื่อยๆ ผมก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะเป็นการฝึกฝนตัวเองด้วย เป็นการแบ่งปันความรู้ด้วย แล้วทุกอย่างที่ให้ไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้ามีคนมาแอบอ้าง ว่าเป็นช่องผม แล้วมาคิดค่าใช้จ่ายในการเปิดคอร์สสอน แต่อย่างใดก็ขอให้รู้ว่าเป็นขอให้รู้ไว้ว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ เพราะว่าผมไม่คิดค่าใช้จ่ายสักบาท ถ้าอยากอุดหนุนอุดหนุนที่ตะกร้าได้นะครับ ที่ที่ของในร้านในช่องได้ แต่ผมไม่คิดค่าใช้จ่ายจากใครใด ๆ สักบาทนะครับ ทุกอย่างให้ฟรีทุกอย่างให้ด้วยด้วยเอ่อด้วยความอยากช่วยเหลือนะครับ ถือว่าเป็นอุดมการณ์เล็ก ๆ ของผมส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ